สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมมะพร้าวบอนไซนะ ซึ่งแกะสลักเป็นรูปเศียรพระ ซึ่งมะพร้าวสองลูกนี้ก็แกะไว้เมื่อประมาณสักแปดเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เขาก็โตเต็มที่แล้วครับ ก็จะมาพามาดูกันว่า อ่า เอามะพร้าวมาแกะสลักแล้วถ้าเป็นบอนไซนี่สภาพจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งก็ดูจากข้างนอกนี้ก็ยังยังแข็งแข็งอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้รากเขาก็งอก นี่ครับรากเขาก็งอกยาวแล้ว คือปล่อยไว้อย่างนี้นานแล้วครับก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไร แต่ในใจคิดว่าคงจะไม่แต่งนะครับคือจะปล่อยไว้อย่างนี้เลย ให้เขาโตขึ้นแบบธรรมชาติไม่ต้องไปตัดอะไร ก็อยากจะลองดูว่า ถ้าปล่อยไปนานๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลยจะไม่ตัด ไม่แต่งกัน จะทิ้งไว้ให้เป็นธรรมชาติเลย ส่วนต้นนี้ก็แกะไล่เลี่ยกันครับ มะพร้าวเอามาจากต้นเดียวกัน ซึ่งก็ไป ไปเกี่ยวลงมาจากต้นกับมือเลยนะครับ สองลูกนี้ ซึ่งก็แกะไล่เลี่ยกัน ตอนแกะนั้นยังไม่มีงอกนะครับ แกะทิ้งไว้สักประมาณเดือนหนึ่งหรือสองเดือนนี้เขาก็จะมีงอกออกมา ทีนี้ก็เลย ก็เอามาวางไว้ตรงกระถางลองดูครับ กระถางตรงเปียกน้ำหน่อยๆวางไว้กับทรายปรากฏว่าเขาก็งอกขึ้นมาดีนะครับ แล้วก็ต้องปล่อยไว้อย่างนั้น ซึ่งผมก็ คิดว่าจะจะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับเพราะดูจากรากแล้วเขา เขาคงไม่ตายแล้วครับ จะไม่แต่งอะไรจะปล่อยเป็นธรรมชาติไว้เลย ให้เขาเหี่ยวลงหรือว่าก้านที่ ก้านแรกๆนี่ให้มันเจริญเติบโตหรือว่าให้ให้มันแห้งไปตามธรรมชาตินะครับ ผมจะไม่จะไม่ตัด ก็อยากจะลองดูว่าการแกะสลัก แล้วมาทำเป็นบอนไซนี่มันจะมีความคงทนขนาดไหนแต่แต่ดูแล้วมันก็ยังไม่ยังไม่นิ่มยังไม่บวมเลยนะครับยังไม่เปื่อยก็ยังแข็งแข็งอยู่ ซึ่งที่แรกก็ไม่ได้เคลือบ ผมไม่ได้เคลือบอ่า น้ำยาไว้นะครับ เพราะว่าตอนที่แกะใหม่ๆนี่เปลือกเขายังเปียกๆอยู่นะครับเพราะว่ายังเป็นมะพร้าวที่ยังไม่แห้งสนิท ก็ไม่เลยก็เลยไม่ทาสี ก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับปล่อยธรรมชาติเลย อย่างนี้ก็ นี่ครับ ดูจาก ก้านแล้วก็ดูจากรากแล้วก็ คงจะโตขึ้นอีกเยอะนะครับ ดูก้านก็ยาว ซึ่งดูจากสภาพเขาแล้วก็ยังไม่เปื่อยยุ่ยนะครับ ถึงแม้จะโดนฝนแต่ผมก็เก็บเข้าไว้ใน ในที่ ไม่โดนฝนนะครับ คือเก็บไว้ใต้หลังคา ซึ่งถ้าโดนฝนบ่อยๆนี่ก็ อาจจะทำให้ดำได้นะครับ ที่แกะไว้นี่ถ้าโดนฝนบ่อยๆหรือว่าโดนน้ำแช่น้ำไว้บ่อยๆนี่จะจะดำนะครับ ซึ่งเปลือกมะพร้าวนี่จะดำ ผมก็เลยเก็บไว้ใน ที่ไม่โดนฝนนะครับ เวลาเรารดน้ำแล้วก็เทลงแค่ในกระถางไม่ไม่ให้โดน ลูกมะพร้าวนะครับ ตรงที่เราแกะสลักไว้ ก็จะไม่อยากไม่อยากให้โดน ก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ก็อยากให้มาดูกันว่า แกะสลักมะพร้าวแล้วทำเป็นบอนไซได้ไหมนี่ ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เพราะว่าถ้ามันเปื่อยยุ่ยจริงๆแล้วก็เราก็แกะออกได้ฮะทำเป็นทรงกะลาแล้วก็เป็นทรงมดแล้วก็ดูก็ยังแข็งๆอยู่ ซึ่งก็นี่ก็เป็นงานศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไปดูเป็นธรรมชาติ ดูเป็นอ่า ดูเป็นธรรมชาติดูเป็นศิลปะดีครับ นี่ครับรากก็ เจริญเติบโตดีครับ ผมปลูกไว้ในกระทูบในในกระถางธูปนะครับ ซึ่งกระถางธูปนี้น้ำจะไม่ค่อยแห้งเพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขา ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากแต่เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ